ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของการเทรดมานะเคยเป็นไหมกด buy ทีไรกราฟลงทุกทีเลย กด sell ทีไรนะฮะกราฟขึ้นทุกทีเลยเป็นแบบนี้ไหมฮะหรือข้อเสียครับคืออะไรรู้ไหมโอ้โหดูในคอมพิวเตอร์เนี่ยกราฟขึ้นมาสั้นๆแบบนี้แต่ถ้าดูในมือถือโดยเฉพาะ M5 ครับกราฟขึ้นมาโคตรสูงเลยพอเห็นมาสูงแบบนี้คนส่วนใหญ่คิดยังไงครับโอ้โหขึ้นมาสูงแบบนี้เราต้อง sell แล้วพอ sell ไปเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนจะลงฮะเราก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยปิดมือแล้วกันยังไม่ต้องกันหน้าทุนหรอกนั่นนู่นนี่กราฟก็ขึ้นต่อครับเหมือนจะลงครับเหมือนก็จะขึ้นต่อเหมือนจะลงครับขึ้นต่อนะฮะลงครับเหมือนขึ้นต่อหลังจากนั้นครับขึ้นขึ้นขึ้นแบบนี้เลย แต่พอหลังจากนั้นขึ้นช่วงข้างล่างครับเราบอกว่าไงนะกราฟน่าจะขึ้นสูงสุดคงไม่ลงแล้วล่ะเราเลยกด sell ครับแต่พอกราฟขึ้นมาขนาดนี้ครับเราคิดยังไงครับกราฟมันน่าจะขึ้นมาสูงที่สุดแล้วล่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้นฮะ หลังจากนั้นครับก็จะเกิดขึ้นครับเฮ้ยเราเห็นสีแดงยาวกว่าสีเขียวด้วยอุ้ยมันน่าจะลงแล้วเราเลยใส่ sell ไปอีกหนึ่งไม้ครับพอใส่ sell เท่านั้นแหละครับเฮ้ยนะฮะเหมือนจะลงเราก็คิดว่ายังไม่ต้องกันหน้าทุนหรอกเดี๋ยวจะปิดมือเองปรากฏว่าลงได้นิดเดียวครับกราฟก็ขึ้นไปทะลุจอแบบนี้เลย <laughs> ทะลุจอแบบนี้เลยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้เราคิดว่าเฮ้ยสีแดงไอ้สีเขียวขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยคงไม่ลงแล้วล่ะคงจะเปลี่ยนเทรนแล้วล่ะคงจะเป็นเทรนขึ้นแล้วล่ะติดอยู่2ไม้ทำไงดีครับ1หลอต1หลอตนะครับเราก็เลยใส่ big lot เพื่อจะแก้2ไม้นี้ด้วยก็ใส่ไป3หลอตครับ big lot เลยพอใส่3หลอตเท่านั้นครับกราฟร่วงครับลงมาที่สำคัญครับร่วงลงมานะครับทะลุหน้าจอแบบนี้เลย ใครเคยเป็นครับพิมพ์หัวเราะ55มาซะดีๆเลย <laughs> เคยไหมเคยไหมนะครับอ่ะโอเคมาดูของจริงครับ หลังจากนี้มาดูของจริงแล้วนะทุกคน ของจริงคืออะไรนะฮะของจริงคือแบบนี้ครับทุกคนพฤติกรรมของกราฟจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด3เทรนด์ ไม่ต้องจำอย่างอื่นจำสิ่งที่โค้ชก๊อฟจะบอกเหล่านี้ให้ดีฮะ3เทรนด์เทรนด์แรกคือเทรนด์ขาขึ้นฮะเทรนด์ขาขึ้นสิ่งที่เราจะต้องดูครับนั่นก็คือ โครงสร้างราคาที่เรียกว่าเทรนด์ขาขึ้นจดไว้ครับ โครงสร้างเทรนด์ขาขึ้นนะครับถ้าเขาจะมีโอกาสเรียกว่าเทรนด์ขาขึ้นคือ high ข้างบนเนี่ยสูงๆเนี่ยเขาเรียกว่า high นะฮะ เนี่ยสูงๆเนี่ยเขาเรียกว่า high เนาะ high ใหม่จะสูงกว่า high เก่าข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่า low ครับ low ใหม่จะสูงกว่า low เก่า low ใหม่จะสูงกว่า low เก่า high ใหม่จะสูงกว่า high เก่าจดไว้ครับ นี่คือโครงสร้างราคาขาขึ้น และจดต่อท้ายไว้ด้วยครับเมื่อเป็นเราเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างในราคาขาขึ้นจะเทรด time frame ไหนให้เราดู time frame นั้นนะฮะจะเทรด time frame ไหนให้เราดูโครงสร้าง time frame นั้นนะฮะ เมื่อเป็นโครงสร้างขาขึ้น เราพยายามเทรดหน้า buy ไว้เป็นหลัก เทรดหน้า buy ไว้เป็นหลักครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งหลังจากที่เราดูโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้น high ใหม่สูงกว่า high เก่า low ใหม่สูงกว่า low เก่าแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการตีเส้น trend line ฮะ การตีเส้น trend line เพื่อให้เรารู้แนวโน้มของกราฟว่า เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่กราฟไม่หลุดเส้น trend line ของเรา นั่นยังคงเป็นเทรนขาขึ้น อยู่ตลอดเวลา ตีจากจุดที่ 1 ถึงจุดที่ 2 เพื่อหาจุดที่ 3 และจุดที่ 4 ในการเข้าออเดอร์ จดต่อครับ เมื่อกี้โครงสร้างในเทรนขาขึ้นแล้วใช่ไหม อันที่ 2 ต้องจดครับ พฤติกรรมของกราฟทองคำถ้าเขาจะขึ้นต่อ เขาจะมีการย่อลงมา การคำว่าย่อคือกราฟต้องลงมาใช่ไหมกราฟต้องลงมา การย่อของเขากราฟต้องลงมาก่อน ลงมาไม่หลุดเส้น trend line เราสามารถกด buy จากตรงนี้ขึ้นไปแล้วกราฟก็ขึ้นไปครับ เหมือนเดิมเลย โอเคไหมถ้ากราฟจะขึ้นต่อได้ หลังจากที่เขาชนเส้น trend line แล้วไม่หลุดเนาะ แล้วก็เด้งขึ้นไปฮะ ถ้ากราฟจะขึ้นต่อได้ต้องมีการย่อ การย่อลงมาจะต้องไม่หลุดเส้น trend line พอไม่หลุดเส้น trend line เรากด buy ตรงนี้ครับนะครับ กราฟก็ขึ้นไปแบบนี้ หลังจากนั้นครับกราฟขึ้นไปเสร็จฮะนะครับ กราฟจะขึ้นต่อได้ต้องมีการย่อเพราะไม่หลุดเส้น trend line แบบนี้ อย่าเพิ่งเห็นเขียวๆแบบนี้แล้วเราไปเผลอเห็นสีเขียวๆแบบนี้น่าจะขึ้นครับใจเย็นฮะ ตั้งสติก่อน เข้าใจพฤติกรรมของกราฟก่อน ถ้าไปกด buy ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ก่อนกราฟจะขึ้นได้กราฟต้องย่อฮะ พอกราฟย่อมาเป็นไงครับ over lot ไปทนไม่ไหวฮะ แล้วก็มาโดน SL หรือว่าล้างพอร์ตไปทำไมเราไม่รอให้ย่อมาก่อน แล้วก็ไม่หลุดเส้น trend line แล้วเราค่อย buy นะครับทำไมเราไป buy ไปยอดติดดอย แล้วก็บอกว่า โอ้เนี่ยมากิน SL ของพี่ แล้วขึ้นไปตลอดเลย เคยไหมเคยไหมพิมพ์หัวเราะ55 มาซะดีๆเลย <laughs> เคยไหมไปเข้าตรงนี้แล้วกราฟต้องมีการย่อมาก่อนโดน SL พอโดน SL ก็บอกว่าโดน SL พี่ตลอดเหมือนกราฟจะรู้นะครับว่าพี่กำลังเข้า 0.01 ของพี่อะตลาดไม่รู้หรอกครับ แต่ตัวพี่เองต่างหากที่ไม่รู้เองจริงไม่จริง จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเทรนขาขึ้น หรือว่าโครงสร้างขาขึ้นคือ high ใหม่สูงกว่า high เก่า high ใหม่สูงกว่า high เก่า low ใหม่สูงกว่า low เก่า low ใหม่สูงกว่า low เก่าเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ย่อลงมาไม่หลุดเส้น trend line กด buy ย่อลงมาไม่หลุดเส้น trend line กด buy นะพฤติกรรมของกราฟต้องย่อก่อนที่จะขึ้นเป็นแบบนี้โอเคไหมฮะหลังจากนั้นครับเราต้องการรู้นะครับไม่กี่อย่างหรอกในการมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือการเข้าตรงไหนนะครับจุดกลับตัวอยู่ตรงไหนแล้วปิดกำไรเมื่อไหร่จริงไม่จริงนะครับหน้าที่ของเราก็คือจุดกราฟจะกลับตัวได้มีทั้งหมดประมาณ4ปัจจัยครับจดไว้นะฮะเพื่อเป็นความรู้นะครับ1คือตลาดเปิดตี 5ใช่ไหมกราฟก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาจนเรามีเวลาเทรดประมาณทุ่มหนึ่ง2ทุ่ม3ทุ่มแล้วแต่เนาะแต่กราฟครับวิ่งมาถึงระดับถ้าเป็น ย้ำว่าเป็นสถานการณ์ปกติเนาะกราฟทองคำจะวิ่งประมาณสัก 3,000 ถึงไม่เกิน 3,500 จุดต่อวัน ย้ำว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะ เมื่อกราฟวิ่งจากจุดที่ 1 ครับมาถึงที่จุด 3,500 ครับ ถามว่าโอกาสที่จะ buy กับโอกาสที่จะ sell ครับ เราทำยังไงดีฮะ คิดว่า buy หรือ sell ฮะ ช่วยพิมพ์มาบอกหน่อย คิดว่า buy หรือ sell ครับ ช่วยพิมพ์มาบอกหน่อย sell ใช่ไหมโอกาส sell ได้เปรียบกว่าใช่ไหมฮะคำตอบแรกคือกราฟจะกลับตัวเมื่อไหร่คือ 1 ครับ กราฟวิ่งขึ้นไปจนถึง limit หรือว่ากราฟวิ่งขึ้นไปขึ้นไม่ไหวจนหมดแรง หรือว่ากราฟหมดแรงครับ จดไว้กันเลยครับว่ากราฟถึง limit ครับ ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 จุดครับ2ครับ จะกลับตัวได้ต้องมีข้อ 2 ครับ เจอแนวต้านที่สำคัญหรือว่าเจอ supply ที่แข็งแรงฮะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นระบบของเราเนี่ยเราจะเน้นก็คือใส่ปลายไส้นะครับให้ sell ลงมาได้จากตรงนี้เลย หรือถ้าใครฮะยังกลัวอยู่ว่ากลัวมันจะหลุดไปครับ ให้ใช้เทคนิคที่ 3 ว่ามันจะกลับตัวครับ จุด confirm ที่ 3 ที่มันจะกลับตัวครับ คือกราฟจะต้องเสียโครงสร้างครับ ธรรมดาโครงสร้างขาขึ้นคืออะไรนะ high ใหม่สูงกว่า high เก่า low ใหม่จะต้องสูงกว่า low เก่าใช่ไหมฮะ เมื่อกราฟถึงโซนข้างบนเนาะเขาเรียกว่า ถึง limit นะครับ ข้อแรกข้อ 2 ก็คือติด supply หรือติดแนวต้าน ข้อที่ 3 ครับ เสียโครงสร้าง ถ้าจะขึ้นต่อคืออะไรนะ อันนี้คือ low ใช่ไหม low ใหม่จะต้องสูงกว่า low เก่า แต่พอ low นี้ฮะ ต่ำ low ใหม่ต่ำกว่า low เก่า มันมีโอกาสทำลายโครงสร้างหรือเสียโครงสร้างมีโอกาสลงต่อ แสดงว่าเมื่อ low ใหม่ ต่ำกว่า low เก่า ไม่ได้สูงกว่า low เก่า มันหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วนี่เป็นคือข้อที่ 3 ก็คือเสียโครงสร้างราคาข้อที่ 4 ฮะ หลุดเส้น trend line เราสามารถกด sell ได้จากตรงนี้ แล้วถ้าหลุดเส้น trend line ข้างล่างด้วย เราก็สามารถกด sell ได้จากตรงนี้ครับ สรุปครับ 1 เราต้องรู้คือโครงสร้างขาขึ้นคือ high ใหม่สูงกว่า high เก่า low ใหม่สูงกว่า low เก่า เป็นแบบนี้จะเรียกว่าโครงสร้างขาขึ้น เน้นหน้า buy ไว้ก่อนและที่สำคัญ พฤติกรรมของกราฟคือกราฟจะขึ้นต่อได้ก็ต้องมีการย่อ ย่อลงมาไม่หลุดเส้น trend line buy ขึ้นไปกราฟจะขึ้นต่อได้ ย่อลงมาไม่หลุดเส้น trend line buy นะครับกราฟจะขึ้นต่อได้ ย่อลงมานะครับไม่หลุดเส้น trend line buy เมื่อกราฟวิ่งไปสักขณะหนึ่งแล้วนะครับขึ้นไม่ไหวจนหมดแรงแล้วกราฟจะกลับตัวถึงเมื่อถึง limit คือข้อแรกคือถึง limit ของเขาประมาณ 3,000 ถึง 3,500 จุดในสถานการณ์ปกติ ย้ำว่าสถานการณ์ปกตินะ เจอแนวต้านหรือเจอ supply ที่แข็งแรงข้างบนครับเราสามารถ sell ได้จากตรงนี้เลย หรือถ้ารอ confirm ครับใช้ข้อที่ 3 คือเสียโครงสร้าง low ใหม่แทนที่จะสูงกว่า low เก่าเนาะถึงจะเป็นการขึ้นครับแต่ low ใหม่กลับต่ำกว่า low เก่า มันหมายถึงว่ามีโอกาสกลับตัวได้ ข้อที่ 4 ครับ หลุดเส้น trend line ด้วยใช้ 4 อย่างนี้ประกอบกันในการที่จะเทรดเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้เลย โอเคไหมใครโอเคนะครับพิมพ์คำว่าเทรนขึ้น ใครโอเคนะฮะพิมพ์คำว่าเทรนขึ้นหน่อยนะทุกคนโอเคปะอ่ะเมื่อมีเทรนขึ้นครับก็ต้องมีเทรนขาลงครับกลับไปจดแต่สลับหน้ากันฮะกลับไปจดแต่สลับจุดกันครับเทรนขาลงคือ high ใหม่ต่ำกว่า high เก่า Low ใหม่ต่ำกว่า low เก่าลงมาแบบนี้ แต่เรายังคงใช้เส้น trend line หรือว่าใช้ทฤษฎี Dow Theory การเทรดเนาะ กราฟนะครับเมื่อจะลงต่อได้จำได้ไหม พฤติกรรมของกราฟโครงสร้างของกราฟในที่จะลงจดไว้แล้วนะอันที่2คือพฤติกรรมของกราฟขาลงคืออะไรครับ กราฟจะลงต่อได้ต้องมีการเด้งคำว่าเด้งคือกราฟต้องเด้งขึ้นไปก่อนต้องขึ้นก่อน เด้งขึ้นไปไม่หลุดเส้น trend line แล้วก็ลง จะลงต่อได้ต้องมีการเด้งเด้งขึ้นไปไม่หลุดเส้น trend line เราก็กด sell ตรงนี้ครับกด sell ตรงนี้ตรงที่ไม่หลุดเส้น trend line แบบนี้เราก็สามารถทำกำไรได้แล้วโอเคไหม จำโครงสร้างขาลงให้ได้ ย้อนกลับไปดูข้อ 1 ที่จดครับแล้วก็ดูข้อที่2ครับ นะ กราฟถ้ากราฟจะขึ้นได้ต้องมีการย่อใช่ไหมฮะแต่อันนี้ถ้ากราฟจะลงต่อได้ต้องมีการเด้งเห็นไหมจุดแตกต่างตรงนี้นะครับเหมือนเดิมครับกราฟจะกลับตัวได้ก็ต่อเมื่อ 1 เจออะไรฮะกราฟลงมาจนหมดแรงลงและจนถึง limit ของเขาแล้วข้อที่2ครับเจอแนวรับหรือเจอ demand เนี่ยที่มีความแข็งแรงครับข้อที่3ฮะ เสียโครงสร้างธรรมดา high ใหม่ต้องต่ำกว่า high เก่าใช่ไหมแต่อันนี้ high ใหม่สูงกว่า high เก่าแสดงว่าเริ่มเสียโครงสร้างแล้วกด buy จากตรงนี้ได้นะครับ4ฮะหลุดเส้น trend line ให้เราสามารถกด buy จากตรงนี้หลุดเส้น trend line ตรงนี้ให้เรากด buy ตรงนี้แล้วก็นะครับ follow buy แบบนี้ได้เลยการเทรดมีอยู่กันอยู่2แบบครับแบบแรกคือเทรดแบบปลายไส้ของเราจะเน้นเทรดแบบปลายไส้อันที่2คือรอ confirm ก่อนแล้วค่อยเทรดแบบนั้นก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็น IRT Academy ของเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เลยปลายไส้เอาไว้ไม้หนักๆครับแล้วก็จุดเติมเนี่ยก็เอาไว้ใส่ไม้เรื่อยๆไว้เติมไม้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือจะเป็นแบบนี้เลยโอเคไหมโครงสร้างที่3ครับไม่ต้องจำเยอะนะฮะเทรนขาขึ้นแล้ว up trend นะครับเมื่อกี้เทรนขาลง down trend เนาะอันนี้คือ sideway ไม่ขึ้นไม่ลงครับ ลงมาติด demand ขึ้นไปทดสอบ แนวต้านหรือทดสอบ supply เมื่อทดสอบไม่ผ่านจะมีการ reject ราคาลงมา ยกตัวอย่างเช่นเราใส่ lot size เนาะเขาลงมา 800 จุดใช่ไหมเราใส่ lot size ครับ 0.01 กราฟลงมา 800 จุด แล้วเราเข้า sell จากตรงนี้ครับ เราก็บวก 8 เหรียญ ใส่ lot size 0.10 ครับ กราฟลงมา 800 จุด เราก็บวก 80 เหรียญ ใส่ lot size 1.0 lot ครับ กราฟลงมา 800 จุด เราก็ได้ 800 เหรียญแบบนี้เลย โอเคไหมหลังจากนั้นครับ กราฟโดน reject ถ้ากราฟเขามีแนวโน้มที่จะขึ้นอยู่ฮะเขาจะมีการรวบรวมแรงซื้อครับ แล้วไปทดสอบอีกหนึ่งครั้ง ถ้าทดสอบยังไม่ผ่านก็ต้องโดน reject ครับ รอบนี้ลงมา 900 จุด ถ้าเรายัง sell อีกหนึ่งครั้งครับ กราฟลงมา 900 จุด ใส่ lot size 0.01 เราบวก 9 เหรียญฮะ ใส่ lot size 0.10 ครับ บวก 90 เหรียญครับ ใส่ lot size 1.0 lot ครับ บวก 900 เหรียญครับ เป็นแบบนี้ โอเคปะเมื่อกราฟถูก reject ครับ แรงซื้อไม่มีแล้วนะฮะเป็นแรงเทขายแทน กราฟก็จะลงมาข้างล่างครับทุกคนนะกราฟจะลงมาข้างล่างเพื่อทดสอบแนวรับหรือทดสอบ demand ก่อนโอเคปะทดสอบ demand ก่อน หลังจากนั้นเพื่อทดสอบครับมีความแข็งแรงเจอ demand เจอแนวรับที่แข็งแรงครับกราฟต้องมีการขึ้นไปอ่ะกราฟขึ้นไป 1,000 จุดแล้วกัน แล้วเรากด buy จากตรงนี้ฮะกราฟขึ้นไป 1,000 จุด ใส่ lot size 0.01 เราบวก 10 เหรียญครับใส่ lot size 0.10 ครับเราบวก 100 เหรียญฮะนะครับใส่ lot size 1.0 แล้วกราฟขึ้นไปครับเราบวกตั้ง 1,000 เหรียญเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าแบบ sideway ฮะโอเคปะอันนี้เป็นทฤษฎีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟจริงกันด้วยนะฮะ